เรื่องแรกเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมากับอาคารสูง 35 ชั้นแห่งหนึ่งที่กำลังก่อสร้างอยู่ที่ซอยวิภาวดีนะฮะเกิดเหตุไฟไหม้ครับล่าสุดวันนี้พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่แล้วครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปดูภาพเมื่อคืนนี้น่ากลัวมากฮะ
คือเมื่อคืนกำลังจะนอนแล้วนะเจอภาพนี้คือรอลุ้นเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
แล้วจะดับได้ไหม
ใช่เพราะว่าภาพมันค่อนข้างน่ากลัวฮะแต่จริงๆคือแป๊บเดียวนะใช้เวลาสัก2
น่ากลัว
ชั่วโมง
ใช่ฮะคือมันมีสะเก็ดไฟมีลูกไฟเนี่ยหล่นลงมาเต็มไปหมดเลยครับนี่คืออาคารสูง
เออ
35 ชั้นที่กำลังก่อสร้างบริเวณซอยวิภาวดีรังสิต 9 ครับเจ้าหน้าที่นำรถกระเช้าสูง 90 เมตรไปฉีดน้ำระงับเหตุใช้เวลาคุมเพลิง 2 ชั่วโมงเพลิงก็สงบนะครับต้องปิดการจราจรบริเวณถนนวิภาวดีขาออกที่จะตัดไปทางสะพานควายเพื่อความปลอดภัย ที่เกิดเหตุครับพบว่าต้นเพลิงเนี่ยเริ่มลุกไหม้บริเวณดาดฟ้าด้านซ้ายนี่นะฮะ
นี่ไงข้างบนสุดเลย
นี่ตรงนี้นะฮะ นี่คือเริ่มลุกไหม้หลังจากนั้นก็ลุกลามเลยเพราะตรงนี้เนี่ยเป็นที่เก็บไม้แบบจำนวนมาก
อ่า
หลังเกิดเหตุครับพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบเจ้าหน้าที่แบ่งออกเป็น2ทีมคุณผู้ชมครับทีมแรกเป็นทีมตรวจสอบที่เกิดเหตุตั้งแต่บริเวณชั้นล่างไปจนถึงดาดฟ้าที่เป็นจุดเกิดเหตุทีมที่2เป็นทีมเคมีฟิสิกส์ไปเก็บตัวอย่างสารเคมีในจุดเกิดเหตุมาวิเคราะห์หาสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ว่ามาจากอะไรกันแน่ ขณะที่ผู้กำกับสน.บางซื่อบอกว่าจากการสอบปากคำรปภ. 2 คนที่อยู่ที่จุดเกิดเหตุพบว่าก่อนเกิดเพลิงไหม้ไม่มีคนงานเข้ามาภายในตึกเลยนะฮะ ไม่พบความผิดปกติของบุคคลภายนอกเลยว่ามีใครเข้ามาในพื้นที่
อืม
เบื้องต้นตั้งประเด็นว่าอาจจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรแต่ประเด็นอื่นๆตำรวจก็ยังไม่ได้ตัดทิ้งนะครับต้องรอผลจากการตรวจสอบของพิสูจน์หลักฐานก่อน
เพราะข้างบนนี่มันเป็นไม้แบบที่ไว้ใช้เวลาทำแบบก่อสร้างข้างบนแล้วโอ้โหรถกระเช้านะขนาดนักกระเช้าสูงสุดในประเทศไทยแล้วนะไต่ไปไม่ถึงอ่ะ
ใช่ฮะ ครับ
เออ
ต้องเดินกันขึ้นไปอีกนะ
ต้องเดินขึ้นไปอีกชุดหนึ่งชุดหนึ่งก็ต้องฉีดน้ำเลี้ยงพวกสะเก็ดไฟที่มันร่วงลงมาข้างล่าง
ครับส่วนค่าความเสียหายครับยังต้องรอผู้รับผิดชอบโครงการมาประเมินค่าความเสียหายอีกครั้งหนึ่งนะครับทีนี้วันนี้ทีมข่าวของเราเนี่ยได้เดินสำรวจความเสียหายในพื้นที่ใกล้เคียงกับโครงการก่อสร้างบริเวณนั้นมีร้านอาหารและก็ร้านกาแฟอยู่2ร้านอยู่ตรงข้ามกับจุดที่เกิดเพลิงไหม้ได้รับความเสียหายจากประกายไฟที่มันกระเด็นมาโดนนะฮะทะลุหลังคา
อืม
ได้รับความเสียหายเล็กน้อยแต่ว่าโชคดีว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยมันคือดึกแล้วมันเป็นช่วงเคอร์ฟิวก็ไม่มีคนอยู่ก็เลยไม่มีคนเจ็บนะครับโดยคุณคณิษฐาครับซึ่งเป็นพนักงานร้านอาหารที่อยู่ตรงข้ามกับโครงการเนี่ยบอกว่าหลังคาร้านของเธอเนี่ยเคยได้รับความเสียหายมาแล้วนะฮะแล้วก็เมื่อคืนนี้เนี่ยก็โดนอีกนะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยคู่กรณียังไม่มาเจรจาชดใช้ค่าเสียหายเลยนะครับส่วนที่เคยโดนมาคือโดนจากอะไรโดนจากการเทปูนเลยแท่นหล่อแล้วมันก็ตกออกมาภายนอก
เคยเป็นข่าวจำได้ไหม
ใช่ ใช่
ที่โอ้โหร่วงมาแล้วมีคลิปด้วย
อ่ะลองฟังเสียงเธอหน่อยฮะ
สองครั้งแล้วค่ะที่หนักๆก็คือตอนนั้นคือหินร่วงแบบที่เป็นข่าวรอบนั้นอ่าฮะ แล้วก็มีรอบเนี้ยค่ะที่หนักค่ะมีหลังคาเนี่ยค่ะที่มันโดนไฟแล้วมันร่วงลงมามันโดนความร้อน
คือเป็นการเสียหายเพิ่มจากเหตุการณ์เมื่อคืน
ใช่ค่ะใช่
มีฝั่งคู่กรณีติดต่อมาหรือยัง
ยังค่ะยังไม่มีวิศวะหรือว่าอะไรเข้ามาดูเลยตอนนี้มีแค่ เจ้าของที่ กังวลทั้งเรื่องลูกค้าเราด้วยแล้วก็กังวลความปลอดภัยเราด้วย อ่าฮะเพราะลูกค้าเราอะแทบจะหายไปประมาณ 40% ได้เพราะลูกค้ากังวลว่าหินมันจะร่วงใส่กูเมื่อไหร่วะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขณะที่ชาวบ้านที่อยู่แถวแถวโครงการก่อสร้างประมาณ100 เมตรนะฮะก็บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยมีชาวบ้านหลายคนมาดูเหตุการณ์นะเพราะว่าไฟไหม้ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็มีประกายไฟตกลงมาหลายคนก็กังวลว่ามันจะปลิวมาที่บ้านเขานะฮะแต่ว่าโชคดีที่เมื่อคืนเนี่ยลมไม่แรงครับ
ทางด้านหน้าตึกที่ไฟไหม้น่ะไม่มีคนหรอกมีแต่รปภไม่กี่คน แต่ทางด้านนี้จะคนเยอะคนออกมาจากซอยออกมาหมดเพราะมันไหม้เยอะมาก กลัวกลัวใช่ค่ะกลัวเพราะมันไหม้อยู่ข้างบนก็มองเห็นแสงไฟอยู่ข้างบนน่ะก็กลัวอย่างนั้น ป้าก็ต้องนั่งเตรียมตัวอยู่ในบ้านก่อนนะฮะ
แล้วมันกระเด็นมาถึงแถวบ้านเรา
มันกระเด็นแต่มันกระเด็นไม่ถึงนะคะกระเด็นเขาบอกว่าเนาะหลานบอกว่ากระเด็นแต่มันก็กระเด็นอยู่ในละแวก ละแวกที่ไหม้ค่ะเพราะมันไม่มีลมเมื่อคืนเนี้ย
ส่วนเรื่องว่าการไฟไหม้เนี่ยจะทำให้กระทบกับโครงสร้างของอาคารแล้วมันจะถล่มลงมาหรือเปล่าก็มีการยืนยันนะฮะว่าโครงสร้างไม่ได้รับความเสียหายครับ
ครับผม